เอาละฮะ วันนี้อยู่กับอยู่กับ Poonzazatv นะฮะจะมาพากย์ที่เล่นแมตช์กับเพื่อนคำๆนะครับ เงือกเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เป็นสายริเวียกับ Royal Majesty ที่ปรับ banlist แล้ว แล้วก็มี Quick Shield มาแล้วนะ ride เป็นตัวเกียร์หนึ่งจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดไว้มือหนึ่งใบครับ skill ตัวเริ่มก็จั่วหนึ่งด้วยนะครับ ทางฝั่งของเงือกนะครับ ทิ้งเป็นตัวจั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็คว่ำหนึ่งเอาเกียร์สามก็ได้กองเข้า soul จั่วหนึ่งเอ๊ะเอ๊ะ retire จั่วนะอ่า skill ของริเวียเกียร์หนึ่งนะครับ soul blast หนึ่งนะครับ ride ตัวเองจากบนมือนะครับ เป็น skill act นะ แล้วเปิดการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองนะครับ หาการ์ดที่มีคำว่าริเวียหนึ่งใบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองหรือเกียร์สามนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ จากนั้นถ้าถอดเป็นตัวเกียร์ศูนย์ติดชื่อริเวียเนี่ยตัวตรงสายไปเลยได้ที่จั่วหนึ่งนะครับ ใช้ skill ริเวียอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งนะ คือจะกดเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ เปิดเจ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ครั้งนี้จะไม่ได้จั่วเพราะไม่ได้ถอดตัวเกรดศูนย์นั่นเอง ซึ่งเปิดเจ็ดไม่เจอสองครั้งเลยนะครับสำหรับเบอร์มิวด้าฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งรอยัลนะฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ ride เป็นทิสตันนะฮะ แล้วก็จั่วครับ เหมือนจะลืมหยิบ Quick Shield นะฮะแปดพันอ่ะเดี๋ยวหยิบหยิบ Quick Shield นะฮะ โอเคแปดพันฮะ ตี van นะฮะ ให้อาเลนตี van call มาแห่ตีต้นเกมเลยนะฮะริเวียเลือกปล่อยครับ draw trigger ฮะพลัง van จั่วนี่เอง อันนี้ ตีเลยครับ ขอได้เดียวนะครับ critical ครับ โอ้โห ฝั่งรอยัลเช็คโมนะฮะอ่าละริเวียโดนสาม damage ตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ แต่ว่าได้เป็นฝั่งเริ่มก่อนเนาะนะครับ ride เป็นคาโร่ครับ แล้ว call ตัวซับริเวียครับเมื่อเห็นริเวีย ride ลงมาบวกหมื่นนะครับ มาแล้วฮะ skill ของริเวียเกรดสองคล้ายกับเกรดหนึ่งเลย แต่ว่าไม่ต้องเสียคอนะครับ ride ลงมาได้จั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามีริเวียใน soul สองใบเนี่ย ที่เป็นเกรดหนึ่งนะฮะ ออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกรดสองที่อยู่ตรงข้างๆ ก็ได้บวกหมื่นด้วยนะครับ แล้วก็ริเวียเกรดหนึ่งมีความสามารถในการบวกสองพันจาก skill นะครับ ก็คือเมื่อ boost อยู่แถวหลังเนี่ยบวกสองพันเลยนะครับเท่ากับว่าเลนข้างๆอาจจะตีถึงสามหมื่นเลยทีเดียวนะแปดพันเลือกโจมตีนะฮะ เลือก vanguard ครับ damage trigger check critical ครับ พลัง vanguard นะฮะริเวียเกรดสองโจมตี vanguard อีกทีนึงได้เดียวเข้าครับ คีย์พลัง van ครับโอ้โหต่างคนต่างเช็คกันโหดมากนะฮะเกมนี้ แต่ว่า เหมือนฝั่งของรอยัลจะได้สาม trig เลยนะครับ ให้ van หมดเลยนะครับ van ก็จะยืนเป็นสามหมื่นแปดนะครับ สู้กับอ่าสามหมื่นงั้นตีอาเลนนะครับอาเลนตายนะครับ Stand and Draw นะครับ อันนี้เหมือนจะสื่อสารกันผิดพลาดนิดนึงนะครับ โอเค ตา ride เกรดสองของ Royal ครับ ride เป็น Blaster Blade ครับ skill Blaster Blade Counter Blast นะฮะ Soul Blast เลือกยิงเกรดสองครับ อ่ากำจัดตัวบวกพลังไปนะครับ ฝั่ง Royal นะครับ call เป็นอาเลนครับ skill อาเลนนะครับ counter blast หนึ่ง call การ์ดที่เกรดเท่ากับหรือน้อยกว่าของ van นะครับ และจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ตัวเองบวกสามพันด้วยนะครับ ไปตีข้ามเส้นนะ ฝั่ง Royal call Blaster Rapier ครับ แล้ว call เป็น Blaster Dark ครับ counter blast หนึ่งครับ อีกฝั่งเลือกยิงอีกหนึ่งใบนะครับ เป็นการตัดการ์ดนะฮะ Blaster Rapier โจมตีเมื่อตีสามารถเปิด top ได้นะครับ และเลือกเป็นไว้บนสุดหรือใต้กองได้นะครับ ตอนนี้มี rear guard ทั้งหมด สี่ ใบ Blaster Blade บวกเพิ่มอีกหนึ่ง critical นะฮะ damage check เป็นตัวหัวแดงนะครับ ของ sub ของริเวียใบใหม่นะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่น cri สอง cri นะครับ ให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ มิดเลยนะครับ ได้ heal trigger นะครับ heal ไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ขอ สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ตอนนี้ริเวียยืนห้า dam แล้วครับผม ริเวีย ride ครับ เป็นเกียรติสามเนี่ย Force One ครับ skill ของริเวียเมื่อ ride ลงมานะฮะ สามารถ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็จั่วสองใบนะครับ แต่เหมือนจะลืมกดหรือเปล่า อ่า ลืมกดจริงด้วยนะฮะ counter blast หนึ่งทิ้งหนึ่งฮะ ขอทิ้งก่อนนะครับ ลืม ก็อันนี้เป็น play แรกๆที่พวกเราได้เล่นด้วยกันนะ แบบว่าของใหม่ออกมาครับ ก็เล่นด้วยกัน ดังนั้นอาจจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ทิ้งคาโร่ครับ แล้วก็จั่วสองใบ ตอนนี้ริเวียก็ พร้อมลุยแล้วฮะ พอนะฮะ เป็นตัวเปิดประกาศชื่อครับ แต่ว่าจะติดชื่อไหมนะครับ หาริเวียเกียรติสองนะ ซึ่งโอ้เสียดายครับ มีชื่อชื่อซ้ำ normal ที่เป็นเกียรติหนึ่งครับ ตัวเปิดและสับเด็กนะฮะ เป็นตัวโทรโข่งนะครับ ตัวที่ยืนตรง force นะฮะ แล้วผมเอาขยับไว้ข้างด้านหลังนะฮะ call ริเวียเกตสองครับ แล้วก็ call ริเวียเกตสองอีกตัวนึงเหรอครับ โอ้โห มีอยู่แล้วนะฮะ มีอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าผมจำไม่ผิด ตัวตัวละโขงเนี่ยไม่น่า ไอ้นี่นะน่าเออน่าจะเรียกตัวเกรดสามมากกว่า น่าจะเลือกริเวียนะเออไม่ไม่เลือกริเวียเกรดสามแต่ไม่ใช่ตัวเกรดสองนะขอไปด้วย จำผิดเองนะครับ อันนี้สองหมื่นตี vanguard ครับให้หมื่นห้านะฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน สองหมื่นหนึ่งพันครับ boost เลยนะครับสำหรับฝั่งริเวียนะครับ skill ของริเวียเกรดสองทั้งคู่นะครับ สามารถ stand ได้ถ้าเห็นริเวีย ride ลงมานะครับ ริเวียเช็คได้ heal trigger ครับใบแรก พลังให้ข้างที่ไม่มี force นะครับ อืมให้ force ให้ข้างที่ไม่มี force นะฮะ second check critical ครับ โอ้โห คี van พลังให้ข้างไม่มี force นะครับ ไม่เช็คครับ critical trigger ครับคีพลัง van นะครับ มี trigger ช่วยหน่อยนิดนึงนะฮะ ทิ้งการ์ดสองใบครับ ride เป็นริเวียจากมือฮะ ตอนนี้ข้างแต่ละข้างบวกไปละหมื่นหนึ่งนะฮะ อันนี้ อีกฝั่งได้ trigger ก็เลยให้ช่อง vanguard ครับ skill ของ vanguard counter blast ทิ้งมือหนึ่งจั่วสองฮะ กดไหมฮะ อ่าน skill ตัวหงาย dam จั่วนะฮะ แต่ว่า dam ต้องคว่ำเยอะกว่านี้นะฮะถึงจะกดได้ กดไม่ได้นั่นเองก็เลยใช้เทคริเวียนะฮะ ทิ้งจั่วสองครับ ทิ้งหนึ่งเนี่ย จั่วสองใบนะฮะ แล้วก็ได้ลบหนึ่งจาก skill vanguard แล้วก็ลุกมา จะปิดเกมใน turn นี้ได้เลยหรือไม่ฮะ สองหมื่นสามพันนะครับ กับ หนึ่งหมื่นสองหมื่นนะฮะ อ่าให้อย่างละทีก็สามหมื่นแล้วก็สามหมื่นเท่าเลยครับ ใช่ไหมวะ น่าจะน่าจะใช่นะฮะ นี่กำลังคิดนะฮะ ได้เดียวเข้าครับ ไม่เจอครับ โอ้โห รอดไปนะฮะ สามหมื่นฮะสามหมื่นหรือสี่หมื่นนะ สามหมื่นนะฮะ ให้ quick shield สองหมื่นเลยครับ โอ้โห รอดเลยนะฮะ อย่างนี้ ให้อีกสองหมื่นครับ อีกอ๋อเมื่อกี้ให้พลังข้างนู้นเออเป็นสี่หมื่นครับ โอ้โห เอาแล้วครับ Ride เป็นมาเจสซี่ครับ มือของ รอย่อเหลือแค่ใบเดียวแล้วนะฮะ คิดหนักฮะจังหวะนี้ Force One ที่ rear guard ครับ Counter Blast หนึ่งของ เคนะครับ search เบดีเวียได้ แต่รอย่อกำลังคิดว่าลงตรงไหนดีนะฮะ อีกฝั่งก็จะมี ไม่รู้จั่วอะไรไปนะครับ แต่ว่าเช็คบอร์ดไปใบหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะการ์ดมาเจสไหวไหมนะฮะ รอย่อคิดหนักครับ เพราะว่าเสียเปรียบนะฮะ ตอนนี้ Counter Blast หนึ่งครับ skill ของ K นะฮะ search เบดีเวียออกมาฮะ ลงมาฮะ ดู deck สักเล็กน้อยนะฮะ อันนี้ไม่ควรเอาแบบอย่างนะครับสำหรับฝั่งมาเจสเนี่ย ไม่ควรแยกกองอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดให้ดูเลยนะครับ ไม่ควรแยกกองแบบว่า เปิดดูแล้วก็แยกกันนะฮะ ควรจะแยกเป็น ควรจะ shotgun มากกว่านะครับ เออ นะครับ search เบดีเวียครับในอีกช่องหนึ่งนะครับ สองหมื่นนะครับ เลือกโจมตีไหนฮะ โจมตี rear ครับผม ตัดพลังป้องกันไปนะครับ ฝั่ง เมเวด้าปล่อยเนี่ย หมื่นแปดตี rear ครับ ตัดป้องกันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ van ตีเลยนะครับ มีเบรกกระด้างในโซนนะครับ พลังก็ขึ้น ห้าพัน บวกได้บวก cri นะครับก็จะเป็น สองหมื่นหก สามหมื่นหก สี่หมื่นหก สองคีสามได้นั่นเองครับ ฝั่งริเวียไม่สามารถปล่อยได้แล้วนะ ปล่อยเลยครับ heal trigger ครับ heal ได้นะครับ draw trigger ครับจั่วหนึ่งครับ second third check ครับ ไม่มี trigger ครับ critical trigger heal trigger ครับ final heal ฮะ ของ ฝั่งริเวียครับ โอ้โห เอาแล้วฮะ รอยัลเริ่มเครียดแน่นอน ไม่เสียการ์ดบนมือเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ต้องมาดูว่าปิดได้ไหมนะฮะ call ครับผม skill จั่วทิ้งนะฮะ ทิ้งไปฮะหนึ่งใบครับ ยังไงฮะ call เป็นตัวบวกหมื่นครับ มีพลังที่รุนแรงมากเลยนะฮะ ตอนนี้ พูดไปหรือยังว่าเออริเวียมันปรับ skill ให้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ไม่เหมือนตอนของญี่ปุ่นมาแรกๆนะฮะ ที่แบบใช้กี่ครั้งก็ได้นะฮะ ตอนนี้ริเวียตีพลังที่ สองหมื่นสามพัน ครับ รอย่อมือสี่ใบนะฮะ เป็นดอ ฮิวแล้วก็ normal unit ใบหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่าจะจะไงฮะ พี จี หรือเปล่านะครับ มีอเลนฮะบนมือนะฮะ ปล่อยแล้วฮะ คิดหนักนิดนึงนะฮะ ปล่อยครับผม draw trigger ครับ พลังข้างฮะ จั่วหนึ่งฮะ second check ครับ ไม่มี cri นะฮะ โอ้โห เสียดายนะฮะ damage check ครับ ไม่มี trigger ครับ ทิ้งการ์ดบนมือสองใบครับ จากซีโอริเวียนะฮะ ride ริเวียจากบนมือและได้ลบหนึ่งครับ ride เป็นเกรดสองครับ ไม่ได้ force เพิ่มนะฮะ แต่ก็ได้ตีอีก wave นะฮะ แต่พลังก็ไม่ได้แรงนะฮะ สองหมื่นแปดนะครับ ขอแค่หมื่นห้าเท่านั้นนะ สองหมื่นฮะ เป็นสามแปดนะฮะ ทางนี้ พี จี เลยครับ ทางนี้สามหมื่นหนึ่งครับหนึ่งหมื่นแล้ว intercept ครับ โอ้โห shield พอดีเลยครับ พอดีเป๊ะเลยนะฮะ อ่าฮะ ทางฝั่งรอยัลยังไงครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ call เป็น cri ครับ แล้วหมื่นห้าโจมตีที่ rear guard ครับ แล้วก็ ปล่อยปล่อยเลยนะครับ ปล่อย dam นี้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ปล่อยเลยนะฮะ เล่นต่อไม่ไหวแล้วนะครับ สำหรับ deck นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคนทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคครับ